ค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ มาพบกับช่องบ่าวบุรีรัมย์สาวญ้อนครพนมแล้วจ้าเด้อฉลองค่ะฉลองหนึ่งสี่หนึ่งสี่ <laughs> หนึ่งสี่เป็นเหตุสังเกตได้
นี่ครับมื้อนี้สั่ง
รีบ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 
ชาบูมากินอยู่บ้านเลยครับมื้อนี้ชาบูนี่ครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินชาบู
นี่ครับโอ้พู้นน่ะ พู้นอันนี้ทะเล อยู่พู้นก็มีพี่น้องพู้นน้องฟิตเนส กับย่าเพิ่นอยู่ทางพู้น นี่น้ำจิ้มหนุ่มบุรีรัมย์เอาอั่น พริกแห้งโอ้พริกที่เขาตำมาครับพริกกับ กระเทียมกับ มายองเนสบ่ นี่ใส่กับน้ำจิ้มผสมพอก่อน นี่เด้อเฮ้ยขวดน้ำจิ้ม อืม ไป พู้น น้องฟิตเนสหิว อื้อหือ
ร้อน หมูลูกอันนี้หมู นั่งลงตักเนี่ยตัก
เอา
เสียงดังแน่พี่น้องกินอยู่หน้าบ้านเขาสิเคอร์ฟิวแล้ว อื้อหือดูสูตรน้ำจิ้ม นี่คนใส่กันเหรอพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุกแล้วลูกน้ำมันอ่ะ
อืม อื้อหืออร่อย อร่อยจริงๆนี่ครับพี่น้อง กินอยู่นี่ครับ
เส้นใส่นะลูก
พ่อแม่ลูกแม่นี่ครับพี่น้อง
ร้อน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 
สามคนสี่คนกับฟิตเนส นี่ครับพี่น้อง
ร้อน
นี่ เยิ้มๆเลยครับมา
ตะเกียบเป็นกับโคโต้กันเลยนะ
นี่ครับ
วิบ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 
นี่ เขาบ่แถม
อันไอเต้เนาะมากิน
นี่ซวบเขาให้พี่น้อง
<laughs> น้ำ ชีสบอลเนี่ยนะ
อื้อหือ
อ่ามาส่งอ่ะ โอ้โหเราก็ได้ไข่ไปด้วยไข่
อื้อหือ
เพราะว่ามันมีเต้าหู้อยู่แล้ว
นี่พี่น้อง สั่งมาสองชุด สองชุดบ่เฮ้ย
อ่า
ชุดละ
สองชุด
เจ็ดร้อยกว่าบาทพี่น้อง
ไม่ได้ของพี่เด่นอ่ะ
ชุดละ ชุดละสามร้อย
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออนั่งย่ามามาแล้ว
อืม ค่าส่งนี่บ่
ก็
นี่พี่น้อง
ทะเลกับสามร้อย
นี่ นี่ครับมันตรวจตรวจเลย อื้อหือ
มาฝั่งนี้ลูก
พี่น้อง
พี่เด่นนี่มาฝั่งนี้
นี่
เดี๋ยวแม่เอานี้ให้เดี๋ยวน้ำมันร้อนก่อน
อื้อหื อ โอ้
ให้น้ำมันร้อน
นี่พี่น้อง
น้ำจิ้มมันแซ่บเลยเนี่ย
น้ำจิ้ม นี่พี่น้อง
ไปเงินก็บอก
เดี๋ยวเตะใส่ลูกกินได้ปะเนี่ย
อื้อหื อ
ในวันนี้ต้องลองน้ำซุปก่อน
มีพกซองพร้อมพี่น้อง
นี่
อืมอย่าไปแม่อยู่นี่
กินเน็ตแม่มานะแม่มาช้อนน่ะอ้วนนะช้อน
ทางไหน สาวนครพนม กับ คุณย่าฟิตเนส นี่ครับพี่น้อง หม้อเฮาก็มี แซ่บๆน้ำมันบ่ทันร้อนเลยเฮ้ย
อืมก็มันบ่ฝากปิด
ฝามันแตกมันมันโดนตั้งนี่มันร้อนแล้วเขาเอาไปใส่กับกะละมังหลังบ้านแตกโพะออกเลย
มันเอ็ดฝาหัวฝาแตกพี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้อง
กลับมายังไม่ได้กินเลยเหรอลูก
นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบ
นี่
โอ้
เอาอะไรลูกลวกเส้นให้ลูกหน่อยดิ
น้ำมันยังไม่ร้อน
นี่ครับพี่น้อง
แม่ช้อนตักอะลูก
แซ่บๆนำกัน
ช้อนตัก
อ่าชิมกุ้งนะ
ช้อนตักนี่นี่นี่
กินเลยค่ะ
เอาช้อนตัก
นี่ กุ้ง
กินเอากุ้งด้วยลูก
กุ้งเด้ง
ช้อนตักน้ำแข็งใส่ให้ย่าหน่อย
นี่พี่น้องอือหือชาบู แซ่บๆนี่
ตักน้ำแข็งเลย
อือหือ
ซดน้ำร้อนๆ กินมื้อนี้มื้อเช้ากินยากเรื่องของกินที่พี่น้องเอ้ย
อืม
กินแล้วแรงอีกยังแล้วยังบ่แล้วเช้า
ยังบ่แล้วเจ้าเลย
ยามเช้าก็ตื่นสวยพี่น้องแต่หนุ่มวิลัม
แต่ตอนเช้ากินหยังก็ได้
พู้น
เขาบ่ค่อยเหงา
นี่พี่น้อง อื้อหือมันเยิบๆพู้นเบิ่งสาวนครพนม เพิ่นเฮ็ดไว้หนุ่มวิลัมกินนี่พี่น้อง อื้อหือ
โอ้
มาพี่น้อง คำที่สี่ที่ห้าเด้ หือ
มันมันบ่หอม
ครับปิดพัดลมก่อน หมอนบ่ร้อน อืม
เกี่ยวกันหรือเปล่า
เกี่ยวอยู่อ้าวจะเปิดให้
เกี่ยวอยู่มันฝากออก
อืมกินให้พี่น้องเบิ่งจักคำเบิ่งน่ะเฮ้ย
โอ้ย ทางถ้วยทางจานค่ะ
อืม
เอาของฟิตเนสเดี๋ยวคุณน่ะมันเอาถ้วยจานค่ะ
เอานี่เอาน้ำจิ้มโชว์ก่อนนี่ อืม
พี่น้องคะ
แซ่บ บรรยากาศอยู่หน้าห้องคือเก่าพี่น้องมาแซ่บๆนำกันอื้อหือเป็นไงน้ำจิ้ม
โอ้โห
อร่อยไหม
อ๋อ
หม้อเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง นี่หนุ่มวิลัมนี่สิเอานี่ลวกเบิ่ง
เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว
นี่ เนื้อติดมัน นี่ลวก จุ่มจั่งซี้เลย นี่
เป็นไงลูก
โอ้พี่น้อง เห็นบ่ พี่น้อง
สิง่ายหลัง
เฮีย นี่
เป็นอย่างมันเหี่ยอยู่บ่
อื้อหื
อย่าคว่ำนะลูก
อ นี่พี่น้อง อื้อหือเทียบกับหน้าสาวนครพนมมันส่ำกันเลย
ลื่นนะ ลื่นนะลูก
ไม่ต้องสุกมาก
อืม
นี่ต้องแบบนี้
อ้าว อ้ามตักตรงนี้อ้ามตักย่าง
นี่ ต้องแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ลื่นลื่น
นี่ครับ
ลื่น
อื้อหือ
แค่นี้มันมันมันสุกหรอบ่
มีอยู่เครื่องสุกเลย
อืมที่เขาลวกมาหรอกแบบ
นุ่มมาก
นะ
มีแต่หนุ่มบุรีรัมย์กินโซ่ สาวนครพนม บ่ทันได้กิน
ชิมเส้นให้ ลูกอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมยังสีแซ่บพี่น้องนี่ นี่
คุณเนี่ยกุ้งมันก็ได้
นี่เอาลงลวกแบบนี้เลย นี่
เรากุ้งให้พี่เลยเหรอ
วันไหนหายโควิดแล้วเดี๋ยวเราพาไปกินบนห้างพาฟิตเนสไปกิน
ไม่ได้กินดี
โอ้หาย หาย
ไม่ได้กินดีดอกพี่เนี่ยแต่ร้องเอาไปแล้ว
หายโควิดก่อนพี่น้อง
ไม่ได้กินดีเลยขนาดนี้ก็ยังกินอยู่บ้านนะ
อันนี้ลูกเรากุ้งมาแล้ว กุ้งกุ้งกุ้งมาแล้วลูกกุ้งมาแล้ว
กุ้ง นี่พี่น้อง โอ้โห เนื้อเต็มเต็ม บ่ต้องสุกแห้งพี่น้อง นี่ จ้วยเข้าไป
เพื่อมุดนาผลไม้นี่เป๊ะเก้าร้อยพอดีแล้วเนี่ย อ่ะแม่ ถูกแล้วแหละ
อืม
เอาลูกมาแล้วเส้นน่ะ
พี่น้อง
พี่เน็ต
โอ้อะไรเขียวๆวะนี่
อื้อหือ
อืม
อืม
คงจะสะอ่อนเนาะคุณเนี่ยเนาะ อื
นะ
ม
สวัสดีครับก่อนเร็ว
มามาลูกมา
ฟิตเนส
โอ้
ฟิตเนส
โห
สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
มา
สวัสดีครับก่อน
อยากกินเส้นอยากกินเส้นแห้งกลัว
สวัสดีครับ
อยากได้เส้นแห้งกลัว
ลื่นลื่นลื่น
เอ้าเขาจะไปสวัสดีกันที
อ้าวสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ จะมาใกล้พ่อทำไม
อยากเบิ่ง เขาพ่อถ่ายไงเขาเลยอยากไปนั่งใกล้
นะ นี่ ดูแม่นะ
อ่าพี่เนตมาดูเส้นสีเขียวแล้วเร็วๆน่ากินมาก
บุยบุยเลย
นี่พี่น้อง เอ้ยแซ่บ เนื้อออนเซ็น อืม
เนื้อรวนแบบ
อืม เนื้อแบบเฮาเอาลวกได้นะ อืม นี่พี่น้อง อื้อหือ ใส่กับน้ำจิ้ม อร่อย อร่อย มาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน นี่ครับ
ก็น่ากิน
อืม
ยังไม่สุกพี่เนตยังไม่สุก
อืม หม้อเดือดปุ๊กปุ๊ก
หม้อกำลังเดือดลูก
เห็ด
แม่ป้อนอีกแม่ป้อนแม่ป้อน เออป้อนปู ป้อนทุกอย่างนี่แหละ ไม่เอาลูกชิ้นหรอ เอาลูกชิ้นอ่ะ ลูกชิ้นไม่อร่อยจังเลย
<coughs>
โอ้เรียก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  เรียกพี่ต้นน้ำดิ เรียกพี่ต้นน้ำด้วยปะ เรียกพี่ต้นน้ำมากินไป ไปเลย เออเรียกเลย
นี่พี่น้อง อื้อหือ ร้อน ครับ สีเสียงดังเลยเด้อพี่น้องอยู่หน้าครับผมอืม
อืม โอ้ เป็นไงเนี่ยโคตรบุบวบเลยเนี่ย
หม้อ นี่พี่น้อง
กินไม่ทัน ปิดก่อน เอาอีก
โอ้โห นี่พี่น้อง
นั่งสิ นั่งนั่งอืม
นั่งนั่งนั่งลงนั่งลงนี่นี่ไม่
นั่งลงแล้ว
นี่พี่น้อง
เอาเส้นลงให้นะ
จานจานเหยียบจานนั่งลง อืมนั่งลง
อื้อหือ
กินไหมนะน้ำจิ้มตัวนั้นน่ะกินได้นะ พ่อบอกว่ากินได้ กินเนี่ยกินได้น้ำจิ้มตัวนั้น
อืม อ้าวสาวนครพนมใส่พี่น้องเบิ่งน่ะใกล้ๆ อื้อหือเข้าปากเกียบบลมพี่น้อง สุดยอดฟินมากกินเดือนละเทีย
หนูมาแล้วลูกหนูมาแล้ว
โดนๆกินเทียพี่น้อง
กลัวกลัว
นี่
จะไปลุกไปไหนลูก
อื้อหือ สุดยอดมากครับ เอฟ ซี มาเด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน นี่ อื้อหือ
กินอะไรอ่ะ อันที่ไม่ให้กินแล้วไปเก็บใส่ปากไปเรียกยายแมวไปไปยืนเรียกยายแมวไป
อืม
ไปยืนเรียกยายแมวตรงนั้นนะไป
เหยียบมาแล้ว
ฝากในเด้อพี่น้อง
เออเรียกมาเรียกมากินหมูเรียกมากินชาบู
นี่พี่น้อง เอานครพนมเพิ่นว่าเพิ่นอยากอิ่มแล้ว ผมก็เริ่มแล้ว นี่ครับพี่น้อง
เอาหมดแรง
อืม ดูควรควรพี่น้องมา
อืมพี่เนี่ยอ่ะ
อืม
ถูกยังไม่รู้ ลูกก็ใส่แล้วเนาะ เอาวุ้นเส้นบ่แม่
ตักเอาเต็มถ้วยลูก
นี่พี่น้อง
พี่เน็ตระวังนะพี่เน็ตนะระวังตกนะลูกนะ
ลวกจัง นี่ลวกอย่างนี้ก็อร่อย เนี่ย พี่น้อง โอ้โหเนื้อ อยากกินแบบนี้มานานแล้ว พี่น้อง ซวบเข้าให้ อื้อหือ
ควรเล็งมาที่บ้าน เอากินได้ไหมนี่อ้วน
อืม นี่เด้อพี่น้อง อืม ฝากนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ ถือไว้ นี่ครับฝากแน่ขนมเส้นแห้งครับพี่น้องของบ่าวบุรีรัมย์กับสาวญ้อนครพนมครับพี่น้องผู้ใดสนใจเข้าไปทักในเพจได้ครับพี่น้องขนมเส้นแห้งเก็บไว้เก็บ
เพจบ่าวบุรีรัมย์สาวน้อยนครพนมนะคะ
ครับเก็บไว้ได้หนึ่งปีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็
ส่งได้ตลอดส่งได้ตลอดมีสินค้าส่งส่งตลอดนะคะพี่น้องค่ะ
เนี่ย พี่น้องน่ากินแซ่บๆมากัน
สนับสนุนโดย
ทะเลแซ่บๆชาบูนี่ครับสนับสนุนด้วย
ขนมจีน
เส้นขนมจีนครับ นี่ โรงงานเพิ่น กินหมึกให้พี่น้องเบิ่งจักคำเบิ่งนะสุกยังเนี่ย อือหือพี่น้อง
ไปปิดดีกว่าพี่น้องเอ้ย
มาเลยครับมาเลยแซ่บๆ อือหือ
จมน้ำนะ
อันนี้จะแตกแล้ว นี่ อันนี้จะแตกแล้วพี่น้องแต่กินเลยบ่ได้ตัวนี้มันแตกมันเป็นซีดอยู่ข้างใน นี่
ก็ถูกแล้วมั้ง ทำไมเนาะ
สุกแล้ว
พี่เนตพับพูดพี่เนต พูด
อือหือ ฟินบ่ ฟินกับการกินบ่เฮ้ย
ร้อยกิโลแน่นอน ถ้วยจะแตกแตกละ มานี่ลูกมานี่นี่ข้าวโพดข้าวโพดหนูอ่ะ ร้อนร้อนร้อน เรียกอาป้อมเหรอเมื่อกี้เรียกยายแมวยัง เรียกไอ้ป้าดิ เรียกพี่เอิญดิเรียกพี่ดิ
พี่น้อง
เรียกพี่ไป
หืมบั้นแตกปูปะปูปะเลยพี่น้อง มา
ซดกินเอาเองโอ้เก่งจังเลย
สวบเข้าให้ สวบเข้าให้ คำใหญ่ๆ ฮ้อนบ่ฮู้สึกมาพี่น้อง นี่โอ้โห กินน้ำจิ้มแล้วแฮ่งแต่น่ากินพี่น้อง มา สวบเข้าให้คำใหญ่ๆม้วนเข้าไป อื้อหือ อื้อหือ แซ่บเวอร์ น้ำเริ่มบ่เดือดแล้วฮะ
ฮะกระปิดเนาะ
นะ
เมื่อกี้มันโคตรแห้งแล้ว เอา
อ้าวปิดคลิปชาบูเนี่ยเนี่ย ปิด ปิดคลิปกับพี่น้องเนี่ย อ้าว
ชาบูวันนี้อร่อยมากเลยค่ะสนับสนุนโดยดีมชาบู
หนึ่งสี่บ่หนึ่งสี่บ่
<laughs> สนับสนุนโดยหนึ่งสี่ส่งเข้าประกวดอย่าลืมนะคะฝากด้วยนะคะเส้นขนมจีนแห้งบ่าวบุรีรัมย์สาวญ้อนนครพนมจ้าพี่น้องค่ะเราจะกิน ชาบูน้ำกันมื้อนี้แซ่บแซ่บเห็นบ่พี่น้องกระทะเกรียงเลยค่ะ
นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
อ้าว
คลิปนี้กินข้าวชาบูกับครอบครัวค่ะคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ